ชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นแล้ววันพรุ่งนี้ standby หน้าจอรออมรินทร์ทีวีเพราะว่าเราถ่ายทอดสดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะคุณผู้ชมจำง่ายๆหลังจบข่าวเที่ยงมารอได้เลยค่ะ
อืม
มีซิทคอมสนุกๆให้ได้ชมกันก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ติดตามได้เลยนะคะกับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลประหนึ่งว่าคุณได้นั่งอยู่ในกองสลากเลยนะแล้วพอช่วงท้ายรายการนะคะวันนี้รวยพี่วิลลี่กับพี่แยมรอแจกเงินเป็นแสน
ครับ
อืม
เท่ากับว่าพอจบรางวัลที่มีการประกาศรางวัลที่หนึ่งไปแล้วคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนรอเลยค่ะติดกันเลยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาขยี้กันอีกครั้งหนึ่งและถ้าใครที่ผิดหวังมาคุณอาจจะได้เงินแสนจากตู้เซฟนี้ก็ได้นะรอติดตามได้เลยค่ะ
อืม
สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปจำง่ายๆจบข่าวเที่ยงอ่ะคุณผู้ชมอมรินทร์ทีวีเราถ่ายทอดสดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลส่วนวันพรุ่งนี้เศรษฐีใหม่รับต้นปีพรุ่งนี้ทำผมอะไรดีอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องแบบเตรียมตัวไปกองสลาก
โอ้เหรอฮะ
เออ ทำทำทรงที่มันไม่ค่อยเห็นว่าคุณไม่มีผมอะ
อ่ะเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยเออเพื่อนเราอ่ะเป็นซะอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
มีเรื่องร้อนๆนะฮะเป็นเหตุการณ์ร้อนระอุระดับพระอาทิตย์สามดวงเลยฮะเกิดขึ้น
ครับ
โอ้โห
วันครูพอดิบพอดีร้อนขนาดไหนร้อนระดับครูหนุ่มมีเซ็กส์ร้อนแรงกับนักเรียนหญิงแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อืม
อุ๊ย
ชัยภูมิ
อยากซื้อรถมือสองดีๆสักคัน
ลอง Cars ยี่สิบสี่ รถคุณภาพดีกว่า แปดร้อย คัน และเช็คโดยผู้เชี่ยวชาญ เลือกคันที่ชอบ ทดลองขับฟรี รับประกันคืนเงินใน เจ็ด วัน Cars ยี่สิบสี่ โหลดเลย
Little bit of that sweetness. Think this is it. Twist, lick, dunk. You're loving this. Twist, lick, dunk. Twist, lick, dunk.
สแกน คิว อาร์ Code แล้วมาสนุกกับคลิปสุดพิเศษจาก Blackpink
Oreo, Blackpink.
Oreo Blackpink ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บสามซอง จุฬาเฮิร์บ
สูตรใหม่สดชื่น ซ่าถึงใจกับกลิ่นเลมอนไลม์
ปิงบังปิง ปิงปิงปัง ปังปังปัง
สไปรท์สูตรใหม่ อร่อยซ่าเกินห้ามใจ ลองเลย สไปรท์
เอฟ วี แบตเตอรี่พรีเมียมไฮบริดขายดีอันดับหนึ่ง ปฏิวัติวงการด้วยแบตเตอรี่ไฮบริดใหม่ แบบขั้วจม ไฟแรงได้ใจ ทนนานได้โลก เหมือนเดิม จะกระบะรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ใช้ขั้วลอยหรือขั้วจม ก็ต้อง เอฟ วี แบตเตอรี่พรีเมียมไฮบริด
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับหนึ่ง แปด ปีซ้อน ดื่มเลยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อยคุ้มค่า
มีควันหลงวันเด็กนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ารอบนี้เป็นเหตุการณ์ระทึกนะฮะเกิดขึ้นในช่วงที่กรรมการกับประชาชนขึ้นไปกำลังพูดเหมือนกับลักษณะเป็นการกล่าวเปิดงานจู่ๆไอ้ป้ายด้านบนเนี่ยมันร่วงลงมาทับคนบนเวทีแล้วไอ้ป้ายนี้มันทำจากเสาเหล็กด้วยครับ
มี